สวัสดีเจ้าพ่อแม่พี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ข่าวร้อนในประเทศ กับพรคนเดิมเจ้า วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ข่าวใหญ่ระดับโลกที่หลายคนกำลังสนใจอยู่ว่า เอ๊ะ มันเกิดอะหยังขึ้น ทำไมมหาอำนาจเขาถึงขยับตัวกันขนาดนี้ ก่อนจะไปฟังอย่าลืมนะเจ้า กดไลค์ กดติดตามช่องของเฮาไว้ จะได้บ่พลาดข่าวสารดีๆ แบบนี้ วันนี้เฮาก็ได้ผู้เชี่ยวชาญคนเก่งมาอยู่ตวยแล้ว สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องต่างม่านตวยเนอะครับ
เจ้า เรื่องตี้เฮาจะคุยกันวันนี้ เป็นเรื่องสถานการณ์โลกตี้กำลังฮ้อนขนาดเลย เริ่มจากเรื่องตี้สหรัฐอเมริกาเข้าไปในเวเนซุเอลา แล้วมันก็ลามไปถึงเรื่องอื่นๆ แหมหลายเรื่องเลย เฮามาเริ่มกันเลยดีกว่าเจ้า อยากหื้อท่านผู้เชี่ยวชาญช่วยอธิบายหื้อพ่อแม่พี่น้องเข้าใจง่ายๆ หน่อยเจ้าว่า เรื่องราวมันเป็นมาจะใด เหตุการณ์ที่เวเนซุเอลามันเกิดอะหยังขึ้น
ครับ เรื่องมันเริ่มจากตี้สหรัฐส่งทหารเข้าไปปฏิบัติการจู่โจมในเวเนซุเอลาเลยครับ
จู่โจมเลยเหรอเจ้า
ใช่ครับ แล้วก็ไปจับกุมตัวประธานาธิบดีนิโคลัส มาดูโรกับภรรยาของเปิ้น
โอ้โห ไปถึงตัวผู้นำเลย
ครับผม ทางสหรัฐเปิ้นบอกว่าจะเอาตัวไปขึ้นศาลตี้อเมริกา ในข้อหาตี้เกี่ยวกับยาเสพติด
แล้วมันจบแค่ตรงนั้นก่อเจ้า
บ่ใจ้แค่นั้นนะครับ สหรัฐยังประกาศว่าจะเข้าไปควบคุมการบริหารประเทศ
ควบคุมทั้งหมดเลยเหรอเจ้า
ใช่ครับ แล้วก็ดูแลเรื่องพลังงานโดยเฉพาะน้ำมันของเวเนซุเอลาแบบบ่มีกำหนดเลย
โอ้โห แล้วเปิ้นมีสิทธิ์ไปทำกับประเทศอื่นจะอี้ได้จะใดเจ้า เปิ้นมีเหตุผลว่าหยัง
คือประธานาธิบดีทรัมป์ของสหรัฐเปิ้นบอกว่าการปฏิรูปการเมืองของโลกเป็นเรื่องเร่งด่วนนะครับ
เรื่องเร่งด่วน
ครับ ตี้รอช้าบ่ได้เลย เปิ้นเลยบอกว่าบ่จำเป็นต้องใช้กฎหมายระหว่างประเทศ
อ๋อ คือมองข้ามกฎไปเลย
ประมาณนั้นเลยครับ เปิ้นมองว่าเวเนซุเอลาเป็นภัยคุกคามต่อโลก เพราะไปเกี่ยวข้องกับเครือข่ายอาชญากรรมข้ามชาติ แล้วก็ยาเสพติด
พอสหรัฐทำจะอี้แล้ว ประเทศมหาอำนาจอื่นๆ อย่างรัสเซียกับจีนเปิ้นว่าใดพ่องเจ้า
อันนี้เป็นประเด็นใหญ่เลยครับ เรื่องนี้กระทบไปถึงรัสเซียเต็มๆ เลยครับ
จะใดเจ้า
เพราะว่าสหรัฐได้ไปยึดเรือบรรทุกน้ำมันลำหนึ่งที่บอกว่าเป็นของรัสเซีย แต่ว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับเวเนซุเอลา
อ๋อ แล้วมันไปกระทบจีนตวยได้จะใดเจ้า
คือเรือลำเนี้ยจริงๆ แล้วต้องส่งน้ำมันไปหื้อประเทศจีนครับ
อ้าว
แต่สหรัฐเปลี่ยนเส้นทางเลยครับ เปลี่ยนหื้อมันมาตี้อเมริกาแทน
แปลว่าเรื่องนี้กระทบทั้งรัสเซียแล้วก็จีนเลยนะเจ้า แล้วเปิ้นตอบโต้จะใดพ่อง
ล่าสุดเลยครับ สามชาติมหาอำนาจคือจีน รัสเซีย แล้วก็อิหร่าน ได้ผนึกกำลังกัน จัดการซ้อมรบทางทะเลครั้งใหญ่เลย
โอ้ สามประเทศนี้เลยเหรอเจ้า
ครับ การซ้อมรบนี้จัดขึ้นที่บริเวณน่านน้ำแอฟริกาใต้ จะสิ้นสุดวันที่ 16 มกราคมนี้ครับ
แล้วเป้าหมายของเปิ้นคืออะหยังเจ้าการซ้อมรบครั้งนี้
เป้าหมายหลักๆ ก็เพื่อเสริมความร่วมมือด้านความมั่นคง รักษาความปลอดภัยในการขนส่งทางเรือ แล้วก็กิจกรรมทางเศรษฐกิจในทะเลนะครับ
มีแค่3ประเทศนี้เหรอเจ้า
อ๋อ บ่ใจ้ครับ นอกจาก 3 ประเทศนี้แล้ว ยังมีบราซิล อียิปต์ เอธิโอเปีย เข้าร่วมในฐานะผู้สังเกตการณ์ด้วย
โอ้โห รวมตัวกันเหนียวแน่นขนาดเลย
ใช่ครับ อันนี้มันแสดงให้เห็นว่าเปิ้นกำลังรวมกลุ่มกันอย่างเหนียวแน่นขึ้น หรือที่เฮาฮู้จักในนามกลุ่ม BRICS Plus นั่นเองครับ
แล้วคนทั่วโลกเปิ้นมองเรื่องนี้จะใดพ่องเจ้ากับการกระทำของสหรัฐแบบนี้
น่าสนใจมากครับ พอดีว่าสถานีโทรทัศน์ของจีน หรือ CGTN เปิ้นไปทำแบบสำรวจความคิดเห็นคนทั่วโลกมา
เจ้า แล้วผลเป็นจะใดพ่อง
ผลออกมาว่าร้อยละ 93.5 เชื่อว่าสหรัฐกำลังดำเนินนโยบายฝ่ายเดียว
93.5 เลยเหรอเจ้า เกือบทั้งหมดเลย
ครับ คือทำอะหยังโดยบ่สนใจใครเลย แล้วก็แหมนอันคือร้อยละ 91.7 มองว่าเรื่องการปฏิรูประบบของโลกเป็นเรื่องเร่งด่วน
อืมหือ
และสุดท้ายครับร้อยละ 88.9 มองว่านี่เป็นพฤติกรรมรุนแรง ภายใต้หลักการอเมริกาก่อน หรือ America First
แสดงว่าคนส่วนใหญ่ก็บ่ค่อยเห็นตวยกับการกระทำของสหรัฐเท่าใดนะเจ้า
น่าจะตีความได้จะอีนะครับ
แล้วนอกเรื่องเวเนซุเอลาแล้ว ยังมีแห่เรื่องที่เกี่ยวกับกรีนแลนด์ตวยใจไหมเจ้า ได้ยินข่าวมาเหมือนกัน
ใช่แล้วครับ เป็นเรื่องตีระตี้เดี้ยงต่อเนื่องกันมา ประธานาธิบดีทรัมป์เปิ้นออกมาให้เหตุผลใหม่ว่าที่เปิ้นอยากจะยึดเกาะกรีนแลนด์จากเดนมาร์ก
เจ้า
ก็เพื่อป้องกันบ่ให้รัสเซียกับจีนเข้ามาครอบครองในอนาคต
อ๋อ อ้างเรื่องความมั่นคง
ครับผม เปิ้นบอกว่าถ้าเราไม่ทำรัสเซียไม่ก็จีนอาจจะเข้ามา
แล้วทางเดนมาร์กเปิ้นยอมก่อเจ้า เปิ้นเป็นพันธมิตรกับสหรัฐมาเมินเลยนะ
ทางเดนมาร์กบ่ยอมครับ แล้วก็เตรียมพร้อมจะฟื้นกฎการปะทะขึ้นมาใหม่
กฎการปะทะนี่คืออะหยังเจ้า
คืออนุญาตให้ทหารที่อยู่แนวหน้าสามารถยิงโต้ตอบได้เลยถ้าถูกโจมตี โดยไม่ต้องรอคำสั่งครับ
โอ้โห ถึงขั้นนั้นเลยเหรอเจ้า กับพันธมิตรตัวเองเนี่ยนะ
ครับ เรื่องนี้อาจจะสร้างความแตกแยกในกลุ่มนาโตหรือเนโตระหว่างสหรัฐกับชาติยุโรปได้เลยครับ
อืม ฟังดูแล้วเรื่องมันใหญ่ขนาดเลย สุดท้ายแล้ว อยากจะถามว่าเรื่องทั้งหมดนี้ใครได้ประโยชน์ที่สุดเจ้า โดยเฉพาะเรื่องน้ำมันในเวเนซุเอลา
คำถามนี้ตรงประเด็นที่สุดเลยครับ คนที่น่าจะได้ประโยชน์ที่สุดก็คือบริษัทน้ำมันยักษ์ใหญ่ของสหรัฐที่ชื่อว่าเชฟรอนหรือเชฟรอนครับ
ทำไมถึงเป็นเชฟรอนเจ้า
คือเพราะตอนนี้เชฟรอนเป็นบริษัทน้ำมันของสหรัฐเพียงรายเดียวที่ยังทำธุรกิจอยู่ในเวเนซุเอลา
อ๋อ เพิ่นยังอยู่ในพื้นที่อยู่แล้ว
ใช่ครับ เลยมีความพร้อมมากกว่าคู่แข่งทุกรายเลย ผู้เชี่ยวชาญเป็นคาดว่าเชฟรอนจะมีรายได้เพิ่มขึ้นปีละประมาณ 400-700 ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยครับ
โอ้โห เงินมหาศาลเลย
ครับ แล้วล่าสุดผู้บริหารของเชฟรอนก็ได้เข้าไปพบกับประธานาธิบดีทรัมป์เพื่อหารือเรื่องการฟื้นฟูอุตสาหกรรมน้ำมันของเวเนซุเอลาแล้วตวย
ชัดเจนเจ้า สรุปแล้ววันนี้เราก็ได้เห็นภาพชัดขึ้นนะเจ้า ว่าปฏิบัติการของสหรัฐในเวเนซุเอลา มันบ่ใจ้เรื่องเล็กๆ เลย แต่มันส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่ไปทั่วโลก ทำให้มหาอำนาจอย่างจีน รัสเซีย อิหร่าน ต้องหันมารวมตัวกันซ้อมรบ แถมยังสร้างความตึงเครียดกับพันธมิตรเดิมอย่างเดนมาร์กตวย ซึ่งเบื้องหลังทั้งหมดนี้ก็ดูเหมือนจะเป็นเรื่องของอำนาจและผลประโยชน์โดยเฉพาะน้ำมันนะเจ้า
ครับ และมีประเด็นสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้ให้พ่อแม่พี่น้องลองไปขบคิดกันต่อนะครับ
เจ้า เชิญเลยเจ้า
การที่มหาอำนาจกลุ่มใหม่นี้เริ่มจับมือกันอย่างเหนียวแน่นทางด้านการทหารและเศรษฐกิจ เพื่อตอบโต้สหรัฐ คำถามก็คือ เฮากำลังจะได้เห็นโลกที่ไม่ได้มีแค่มหาอำนาจขั้วเดียวอีกต่อไปหรือไม่ แล้วการเปลี่ยนแปลงนี้จะส่งผลกระทบต่อประเทศเล็กๆ อย่างบ้านเฮาในระยะยาวอย่างไรบ้างครับ
เป็นคำถามที่ชวนคิดขนาดเลยเจ้า ต้องติดตามกันต่อไปยาวๆ เลย วันนี้ต้องขอบคุณท่านผู้เชี่ยวชาญมากๆ เลยนะเจ้า ตี้มาอธิบายเรื่องยากๆ หื้อเฮาเข้าใจง่ายขึ้น
ยินดีครับ
ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องตี้ติดตามรับชมจนจบนะเจ้า ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลก์ กดติดตามช่องของเฮาไว้ตวยเน่อ มีคำถามอะหยังอยากฮู้เพิ่มเติมก็คอมเมนต์ฝากไว้ได้เลย เดี๋ยวตอนหน้าพลจะเอามาตอบหื้อเจ้า สำหรับวันนี้ สวัสดีเจ้า